คูปองดิจิตอลทีวีเป็นคูปองที่แจกเพื่อสนับสนุนประชาชนในการเปลี่ยนผ่านไปสู่การรับชมโทรทัศน์ภาคพื้นดินในระบบดิจิทัลโดยเป็นส่วนหนึ่งของการส่งเสริมโครงการเปลี่ยนผ่านสู่การรับชมโทรทัศน์ภาคพื้นดินในระบบดิจิทัลของประเทศไทยตามที่กำหนดในแผนแม่บทการบริหารคลื่นความถี่พุทธศักราช 2555 ถึง 2559 และนโยบายคืนความสุขให้ประชาชนโดยการจัดส่งคูปองดิจิทัลทีวีให้ประชาชนผ่านทางไปรษณีย์ลงทะเบียนให้กับทุกครัวเรือนที่มีเจ้าบ้านโดยมีเงื่อนไขในการแจกคูปองคือทุกครัวเรือนจะต้องมีเจ้าบ้านในทะเบียนบ้านเท่านั้นจึงจะได้รับคูปองและสำหรับบางบ้านที่มีปัญหาเรื่องไม่ได้คูปองอาจจะตรงกับเงื่อนไขต่อไปนี้ข้อ 1 ครัวเรือนใดที่ไม่มีเจ้าบ้านและไม่มีผู้อยู่อาศัยจะไม่ได้รับสิทธิ์ในการได้รับคูปอง 2. ครัวเรือนใดที่ไม่มีเจ้าบ้านแต่มีผู้อยู่อาศัยก็จะไม่ได้รับคูปองดิจิตอลเช่นเดียวกันตอนนี้ทุกคนคงเข้าใจแล้วใช่ไหมคะ ถ้าใครยังสงสัยหรือว่ายังไม่ได้รับคูปองดิจิตอลสามารถเข้าไปตรวจสิทธิ์การรับคูปองดิจิตอลได้ที่เว็บไซต์ของกสทช.ได้เลยนะคะ และสำหรับเรื่องราวดีๆที่ฝันให้ไกลไปให้ถึงได้นำมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้ก็อยากจะทิ้งท้ายข้อคิดดีๆว่าเรียนรู้สิทธิ์เคารพกติกานำพาความสุขสู่ท่านเองและสังคมนะคะต้องขอขอบคุณเรื่องราวดีๆจากกสทช.นะคะสัปดาห์หน้าฝันให้ไกลไปให้ถึงจะมีเรื่องราวดีๆแบบไหนอย่างไรมาติดตามชมกันได้ที่นี่เวลาเดิมนะคะสวัสดีค่ะ